Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรการทำซุปมันฝรั่งที่อร่อยมากมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำเบคอนไปทอดให้กรอบก่อนนะคะ ใครจะทอดเป็นเส้นยาวๆ แล้วค่อยนำไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบประมาณสัก1นิ้วแล้วนำไปทอดค่ะ ทอดจนมันเกรียมนะคะ ให้น้ำมันออกมาให้เยอะที่สุด ชิ้นไหนที่มันเกรียมทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ หลังจากทอดเบคอนแล้วก็จะมีน้ำมันออกมานะคะ เราไม่ทิ้งนะ เราจะนำหอมใหญ่สับลงไปผัดเลยค่ะ ในสูตรนี้เราไม่ได้ตวงส่วนผสมนะคะ ก็กะกะเอาได้เลยนะ หอมใหญ่ก็ประมาณสักครึ่งหัวค่ะ ผัดสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็จะใส่เป็นแครอทหั่นเต๋าลงไป ตามด้วยกระเทียมสับสัก2กลีบใหญ่ๆ ผัดให้เข้ากันสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็จะใส่เป็นมันฝรั่งหั่นเต๋านะคะ เราใช้มันฝรั่งประมาณสัก2หัวกลางๆนะคะ หั่นเล็กยิ่งดีนะ จะได้สุกง่ายๆค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมนะคะ ประมาณให้มันท่วมขึ้นมาสักประมาณ2เซนนะคะ แล้วก็เราจะใส่ซุปก้อนลงไป วันนี้เลือกเป็นซุปก้อนที่ไม่มีผงชูรสนะ ก็ใส่แค่ครึ่งก้อนก็พอค่ะถ้าใครมีน้ำซุปก็สามารถใช้น้ำซุปที่ตัวเองมีได้เลย หรือว่าใครมีเวลาจะเคี่ยวน้ำซุปเองก็แล้วแต่สะดวกนะ จากนั้นให้เราต้มให้มันฝรั่งเนี่ยมันสุกๆเลยนะคะ ระหว่างที่เรารอมันฝรั่งให้สุกเนี่ย เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้ออีกใบค่ะ ใส่เนยลงไป 30 กรัม วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ใช้เนยจืดก็ได้เหมือนกันนะ จากนั้นก็รอให้เนยละลาย แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมนมจืดลงไปค่ะ นมจืดก็ประมาณสัก 250 ml นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนมันข้นค่ะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ข้นแบบนี้แล้วให้เรานำไปเทใส่หม้อที่เราต้มมันฝรั่งไว้เลยนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเทใส่ก็ลองเช็คมันฝรั่งของเราดูก่อนนะคะ ด้วยการใช้ส้อมจิ้มลงไป ถ้าจิ้มมันฝรั่งแบบง่ายๆแบบนี้ก็ถือว่าสุกแล้ว จากนั้นก็นำหม้อที่เราผสมแป้งนะคะ เทลงไปเลย พอดีตอนทำเรากดถ่ายไม่ติดนะคะ ก็เลยไม่มีช่วงที่ตอนเทให้ดูเนาะ เทใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับตัวท็อปปิ้งก็จะเป็นเบคอนทอดกรอบนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมซอยสักเล็กน้อย แล้วก็จะมีชีสขูดเส้นอีกนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ เป็นซุปมันฝรั่งที่แบบอร่อยมากตั้งแต่ที่เคยทำมานะ วันหยุดนี้ลองมาทำทานดูนะคะเพื่อนๆ ต้องขอ confirm จริงๆว่าอร่อย ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ